ค่ะสวัสดีค่ะ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพ่อยนต์ค่ะพี่น้อง หลังจากเข้าหกหนึ่งแล้ว งวดวังหันก็เลยมาหลุดค่ะพี่น้อง แต่กับมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้อง พ่อยนต์ งวดวังหันก็หลุดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มางวดวันที่สอง มกราคมหกแปดนะคะ ปีใหม่นะคะพี่น้อง พ่อยนต์จะแก้มือให้ใหม่นะคะ <coughs> กะขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับพ่อยนต์เพื่อเป็นกำลังแรงใจ และกับช่องน้อยๆของสงกรานต์เด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องคลิปพศ คลิปพศ อ่า แอดได้เว้าผิดนะคะว่าเป็นพศหกเจ็ดนะคะแอดขอโทษขออภัยเด้อค่ะแอดกะหลงกะลืมไปไหมคะแต่ว่าขึ้นหัวข้อ หกแปดอยู่แต่ว่าตอนเว้าคลิปนะ ผ่านเว้าแต่ว่าพศหกเจ็ดหกเจ็ดค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อในคลิปนี้ กะ <laughs> มันกะแก้บ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเว้าในคลิปไปแล้วนะคะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็จะมาพบมาพ้อกันกับ พ่อยนต์นะคะเป็นความฝันของพ่อยนต์ในงวด ประจำวันที่สองมกราคมหกแปดนะคะ เพิ่นจะได้ตัวใดนะคะพี่น้องฝันจังใดนะคะแก้มือให้เฮาเป็นตัวใดก็มาไป ฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมก็ ฝันว่างั้นก็นั่นอยู่ดอกครับ
<laughs> เป็นจังใดงวดวังหัน ได้ซื้อเลขบ่ล่ะ
งวดว่าหันก็บ่ได้ซื้อคือเก่างวดว่าหัน
ว่าได้ซื้อแต่
บัดงวดว่า
แต่ก็ให้มันก็ บ่เข้าเนาะก็ขอโทษเพิ่นเนาะขอโทษเอฟซี
บ่ ครับขอโทษเด้อครับเพราะว่างวดว่าหันบ่เข้า
อืม อ่าเอา
บัดนี้งวดนี้
แก้ที่ใหม่
ขอผมขอแก้ที่คิดว่ามันสิผม
<laughs>
ว่ามันเข้าดอกบัดนี้เข้าแท้ๆล่ะ
จ้ะเป็นปีใหม่เด้บัดนี้
เป็นปีใหม่เด้บัดนี้ปีเพราะว่า ปีว่างั้นผมมันก็บ่ปานใดแต่ปีใหม่นี่ ผมก็ว่ามัน สิ ดวงตลอดอยู่ดอก
อ่าให้ กะเทียมันเข้าเนาะปีใหม่เนาะ
ครับ ฝัน
ให้เห็นนั่นจังซี่เด้อเห็นลงเห็นซ้ำนั่นจ้ะ
ไปฝันก็ไปฝัน ก็ฝัน
ฝันแบบใดค่ะ
ความฝันเนาะ มันก็
จ้ะ
บ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยก็เลยฝัน
ฝันอืม
คิดว่า มาเด็กน้อย ผู้หญิงผมแดงๆ
ค่ะ
ไม่เฮาไปเอามือไปบายของของเขานั่นล่ะ ก็เลยว่าห้วย
อืม
บายกำเอาโลดเด้อพ่อใหญ่ว่าซั่นมันว่า
เป็นมันเป็นความฝันเนาะ
เป็นความฝันบาย
อืม
บายกำเอาโลดเด้อพ่อใหญ่ว่าซั่น
ค่ะ
เอ้ากำเอาแล้วมึงเดี๋ยวไปจั่งใด
ค่ะ
บ่เอาเด้อให้เจ้าว่าซั่นว่าเจ้ากำเอาแล้วว่าซั่นว่า
อ่า อืม
ความฝัน
ความฝัน
มันก็เลยมา
ไปกรรมของเขาวันเถาะ
กำของเขาก็เลยว่าเป็นเลขคิดว่าเป็นเลขนี่สิเป็น ห้าสี่ล่ะเลข
อืม
ห้าสี่
พอพอตีจังใดมือ
เลข เลข
ตีมือเป็นหาบ่
มือนี่เป็นห้านี่มือเป็นห้า
ของเขาน่ะเป็นสี่
เป็นสี่
แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็นเด็กน้อยแม่นบ่
ผู้หญิง เป็นเด็กน้อย ผมแดงๆ
อืม เด็กน้อย ผมแดงๆ
อืม
อืม
บัดนี้ก็เลย กำเอาโลดพ่อใหญ่ว่าซั่นว่าห้วย กำได้มันกำเงินกำทองว่าซั่นดอก
อืม
มันว่ากำเอาแล้วกำเอาโลด
คันแม่นเงินแม่นทองใครแน่ว่าติ
ใครอยู่บัดนี้มันกำเอาโลดเจ้าว่าซั่นว่า
อืม
กำเอาแล้วไปโลดเจ้าว่าซั่นว่าเอ้า
ผู้เฒ่า แต่ว่าเจ้าเป็นผู้เฒ่า
แม่น
อาตีหยังเก้าห้าสี่บ่
ก็เลยตีเป็นเก้าห้าสี่เก้าสี่ห้านี่แหล้ว
อืม
คันมันเป็นสามตัวดิ
จ้า
คันมันเป็นสองตัวก็สี่ห้าห้าสี่นี่แหล้ว ตีเป็นเลขดิ
จ้า
บ่แต่บ่บ่ฝันยาวดอก ผมบ่เคยฝันยาวเที่ยดอก
ฝันฝันสั้นๆตีง่ายๆ
นั่นแต่มัน ตีง่าย เพราะว่า
แต่ว่าเขาเด็กน้อยเป็นหนึ่งนำอยู่ดีเนาะให้จังใด
แม่นแต่ว่าคือสิเป็น ห้าสี่หนึ่งติคือจั่งแนวใดคือเป็นเก้าสี่ห้า
เอาพอ พอตีเอาแน่ๆ เอาสองตัวก็ได้เอา
ตีเอาแน่ๆสองตัวคือ ห้าสี่สี่ห้านี่แหละ
อืม แต่ว่าคันเอาเอ่อหนึ่งใส่น้ำอีก มันก็จะเป็น มันก็จะเป็น
เป็นห้า
ห้า
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
อืม
อืม เอาห้าสี่หนึ่งมานำ
ถ้าเป็นตีเป็นจั่งผมก็เป็นเก้าห้าสี่ไปซั้นแหล้ว
เออก็ตีเป็นพอกับเก้าห้าสี่
ตีเป็นเก้าห้าสี่
จ้ะ
ก็เป็นมันก็สิเป็นบ่หลายตัวดอก
มันก็บ่หลาย มันก็
แต่ว่าก็แยกให้
แยกแยะออกให้ มันก็เป็นสาม
ให้
สามหางสี่หางนี่ล่ะ
อืม แยกแยกเอาโลดโอ้ย <laughs> นี่ก็มีแต่ตีเป็นตัวไปโลด
อืม แต่ว่าพอตีเป็นตัวตัวนี้
แม่นห้าสี่นี่แหล้ว เพราะว่ามัน ฝันแล้วบ่ได้ฝันอีกเนี่ย นอนก็บ่ได้ฝัน
ก็สิเอาสี่หนึ่งไว้ให้นำเพราะว่ามันตีได้อันเอ่อสามตัวสองหาง
แม่นแม่น
ก็เลยเอาสี่หนึ่งแต่ว่าหาสี่มันก็อยู่ในนี่อยู่แล้วล่ะ
แม่น
อืม
มันก็ ห้าสี่มัน อยู่ที่เจ้าของกำเอานั่นล่ะ
อืม
คือบายแล้วกำเอาโลดพ่อใหญ่ว่าซั่นว่า
อืม
หัวแดงเป็นผู้หญิงเดะ
เป็นผู้หญิงหัวแดงๆมันก็ความฝันเนาะเฮาก็ฝันไปได้ละได้หลากหลาย
อืม ความฝัน ฝันไปคูแนวโลดเดะ
อืม
แต่ว่าก็หลังจากนั้นบ่ฝันอีกเดะ
บ่ฝันเลยบ่พ่อ
ได้สองมื้อมาก็เลยบอกหลานมีเงินอยู่สิบบาทว่าซั่นดอก
อ้อ
บ่ได้ไปแก้ดอกอันนี้ว่าซั่นดอก
อ้อ
นี่หลานพ่อใหญ่พ่อใหญ่แดงเพิ่นให้มา
จ้า
ก็เลยฝากหลานซื้อเลข
ซื้อเลขหยังค่ะ
จังว่ามันไปซื้อเลข
แต่ว่าฝากแล้วบ่พ่อ
ฝากแล้วสิบบาท
อืม ฝากเขาซื้อแล้ว
ว่ามันเลขใหญ่สิออก
อืม โค้งสุดท้ายก็สิมีอีกอยู่ดอกเนาะ
นี่คันมัน
เสี่ยงแน่นตัวพ่อ
สิเสี่ยงมึงอยู่
เสี่ยงตัวนี้ลองเบิ่งตัวอืม
แต่ว่าคันเสี่ยงยามใดบ่ฝันอีกเดะบัดนี้
อืม
คันฝันแบบนี้บ่ฝันเดะ
คันฝันแล้วแล้วก็แล้วไปเลยบ่
แล้วคันฝันได้เลขแบบนี้แล้วเลยเดะ
อืมอันเกิงเกิง
เพราะว่ามัน
อืม
โดนๆค่อยฝันเดะบ่แม่น
บ่แม่นสิฝัน
บ่แม่นฝันเละละเดะ
โอ้
โดนๆค่อยฝัน
คันว่าบ่ฝันก็คือบ่ฝันเลย
คันบ่ฝันก็บ่ฝันนอนห้ามื้อก็บ่ฝันหกมื้อก็บ่ฝันืคันฝัน
อ มขนาดนี้ตาโดนบ่ได้มาหานี่พ่อเราก็สิฝันแม่นบ่นี่
หาก็ฝันมื้อก่อนนี่
เออ โดนพอแห้งแล้วนะ
ฝันเมื่อก่อนนี่ซ้ำ
เพราะว่า
จนได้ว่า จนได้ว่าเฮ้ยไปนั่นบ่ไปตัดอ้อยนี่บ่จนได้ว่า
อืม เอ อ
บ้าบ่กล้าไปนะว่า
อ้าวพอฝันแค่นี้แม่นบ่ค่ะ
ครับครับฝันแท้นี่เด้อครับ
มีหยังอีกบ่ก็เว้าให้ฟังเลยคันมีหยังก็เลย
คันฝันคันมารุ่นค่อยมานั่นคันในฝันคัน
แล้วบัดนี้แนวมักเด้ทีนี้พ่อมักตัวใด
มักก็มักตัวนั้นแหล้ว
ตัวใดพ่อมัก
ห้าสี่นี่แหล้ว
โอ้ตัวเน้นคือห้าสี่เนาะค่ะเนาะ
ห้าสี่นี่แหล้วผมมั่นใจว่าเจ้าของกำเอาแหม
อืมกำเอาแล้ว
มือ มือกำเอาคักบายกำเอา
อืม
มันก็บอกว่ากำเอาโลดเด้อมันก็ว่าแหม
อืม
เป็นของพ่อใหญ่เดะมันว่าแหมเอ้า
อืม
มึงบ่เอาคืนไปติบ่เป็นของเจ้าเดะว่าซั่นเอ้ามัน
<laughs> อืมอ่ะ
มัน
แต่ว่าคันหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อหกกับเก้าตัวเดียวกัน จะเป็นหกห้าหรือจะเป็นหกสี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้จะบ่เขียนมันจะหลายตัวนะคะ
แม่น
มีแต่บอกอยู่ในนี่ว่า
ห้าสี่โลดห้า
เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันนะคะ อาจจะเป็น
แม่น
อาจจะเป็นหกห้าก็ได้ อาจจะเป็นหกสี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นหกห้าสี่ก็ได้เด้อ อันนี้คืออ่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ
เนี่ย ตีเอาโลด
อืม จ้า จ้ะ
สวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่พอให้แนวทางทางช่องนะคะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ เนาะ
ครับใส่ปีใหม่พอดีครับ
อ่าค่ะ
สุขมันใส่ปีใหม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ อ่านี่เด้อค่ะเด้อ สรุปตัวเลขของ พ่อยนนะคะ เพิ่นก็เน้นหาซีนะคะ พี่น้อง ฝันว่าได้กำของเด็กน้อยว่าสั่นพี่น้อง เนาะ
นี่กลุ่มฝันเนาะ
อืม ในความฝันกำของเด็กน้อย เพิ่นก็เลยตีได้สามโตสองหาง เก้าห้าสี่ และก็ห้าสี่หนึ่งนะคะ พี่น้อง ก็แยกแยะให้เป็น สี่หางนะคะ เลขสามโตโอ้ยเลขสองโตสี่หาง หรือว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน อาจจะเป็นหกหา อาจจะเป็นหกสี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอให้โชคดี มีชัยในงวดวันที่สองมกราคม มกราคมหกแปดเด้อค่ะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะเอาก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใดนะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮ้าค่ะ งวดประจำวันที่สองมกราคมหกแปด โชคโชคหมันหมานน้ำกันค่ะ เสียงเพลงขึ้นแล้ว
นี่ปีใหม่
สวัสดีค่ะ